สวัสดี วันนี้เราขอเสนอเมนูผัดกะปิสะตอ วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็จะมีพริกกระเทียม อะไรวะ ใบมะกรูด สะตอกะปิ แล้วก็นางเอกของเราวันนี้ ปลาไหล จริงๆอยากกินเป็นหมูสามชั้นผัดกะปิสะตอ แต่ในตู้เย็นตอนนี้เหลือแค่ปลาไหลนี่แหละ ก็เริ่มต้นเหมือนเดิม ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ใส่พริกกระเทียมลงไป ความเผ็ดเนี่ยเอาตามชอบนะ พริกกระเทียมชอบมากก็ใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อย เราชอบกินเผ็ดเราก็จะใส่เยอะๆ แล้วจากนั้นเราก็จะใส่กะปิลงไปนิดหน่อย เราจะไม่ใส่กะปิลงไปเยอะนะ เพราะว่าปลาไหลของเรามันมีแค่นิดเดียวอะ จานเดียว อืม ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็มไป จากนั้นเราก็จะผัดพริกกระเทียมกะปิให้เขาหอม พอเครื่องแกงของเราได้ที่เราก็จะใส่ปลาไหลลงไป จากนั้นเราก็จะผัดให้เขาสุก ต้องผัดให้เขาสุกนะปลาไหล เพราะว่าถ้าแกผัดเขาไม่สุกอะ พอตอนกินมันจะคาวเว้ย พอปลาไหลสุกได้ที่ในระดับหนึ่งเราก็จะใส่น้ำล้างครกลงไป จากนั้นเราก็จะเริ่มปรุงรสโดยการใส่น้ำตาล น้ำมันหอย พวกเครื่องปรุงรสที่มีรสชาติเค็มอะ เราจะใส่แค่นิดเดียวนะ เพราะว่ากะปิเขามีความเค็มอยู่แล้ว เราก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผงนัว ผงเอลซ่า จากนั้นก็เป็นน้ำปลา เยอะๆลงไปนิดเดียว แล้วก็ผัดผัดคลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน พอเขาเข้ากันดีแล้วเราก็จะเริ่มชิมละว่ารสชาติของเราที่เราใส่ลงไปมันได้หรือเปล่า แต่ของเราเราจะใส่น้ำตาลเพิ่มลงไปนิดหน่อย แล้วก็น้ำปลาลงไปอีกนิดนึง พอปรุงรสได้ที่แล้วอ่ะ คราวนี้เราก็จะผัดจนน้ำเขางวด พอน้ำเขางวดได้ที่เราก็จะใส่ใบใบมะกรูดลงไป จากนั้นก็จะเป็นสตอ สตอที่เราใช้วันนี้จะเป็นสตอแช่แข็งอะ เพราะว่าราคามันถูกกว่าสตอสด วันก่อนเราไปร้านไทยมาใช่ป่ะ แล้วแพ็คเล็กๆเองอะมันอยู่ตั้งห้ายูโร แต่ว่าอันเนี้ยที่เราซื้อแบบแช่แข็งมา อยู่ที่ห้ายูโรเหมือนกัน แต่ว่าได้เยอะกว่า ก็เลยซื้อแบบแช่แข็งมา เก็บไว้ได้นานด้วย อ่ะเนี่ยเสร็จแล้ว ผัดกะปิสตอปลาไหล เป็นไง น่ากินอยู่นะ แต่อย่างที่บอกใครไม่ชอบปลาไหลก็เปลี่ยนเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นได้นะ ลองดูอร่อยจริงๆ